เอาละค่ะเช้าวันนี้เรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ เรามาดูในอิสยาห์บทที่40นะคะ อิสยาห์บทที่40ชีวิตของคนเรานะคะหลายครั้ง เราเองไม่มีคนไหนแล้วค่ะที่อยากจะมีชีวิตแบบที่ มีความทุกข์ผ่านเข้ามามีเรื่องไม่ดีผ่านเข้ามาเราทุกคนต่างต้องการชีวิตที่ เหมือนโรยไปด้วยกลีบกุหลาบ และหลายครั้งเวลาที่เราฟังคน เล่าข่าวประเสริฐในครั้งแรกเขามานำเราเชื่อพระเยซู หลายครั้งมีการนำเสนอให้เราได้รู้ว่าชีวิตนั้นจะแสนดีขนาดไหน เขาไม่ได้โกหกเลย ทราบไหมคะ แต่ว่า ไม่มีพระสัญญาข้อใดที่จะบอกว่าชีวิตของคุณจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ ทุกวินาทีทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันไปจนกว่าจะถึงวันที่คุณจากไปอยู่กับพระเจ้า เพราะว่าเรายังอยู่บนโลกนี้ดังนั้น ถ้าร่างกายเรายังอยู่บนโลกนี้แน่นอน หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต บางครั้งก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราปรารถนาเสมอไป แต่ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเรามีพระสัญญาจากพระองค์ ในอิสยาห์บทที่40ข้อ31พระคัมภีร์บอกว่าแต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อยเขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย มีคนมากมายนะคะที่เป็นคริสเตียนแล้วก็ชอบข้อพระคัมภีร์นี้มากเลย อยากที่จะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี อยากจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อยอยากจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย เชื่อว่าหลายคนที่นี่ก็อยากจะได้รับข้อพระสัญญาข้อนี้ด้วยเหมือนกัน อยากจะเดินไปได้ในระยะทางไกลเดินอยู่ในชีวิตคริสเตียนและไม่อ่อนเปลี้ยไม่เพลียแรงไม่สะดุดล้มไปก่อน มีหลายคนที่อยากจะวิ่ง วิ่งไปตามการทรงเรียกของพระองค์ วิ่งไปนานๆแล้ววิ่งแบบไม่เหน็ดเหนื่อย หลายคนเห็นปัญหาเข้ามาในชีวิตอยากจะบินเหมือนนกอินทรีเพราะว่านกอินทรีบินได้ไกลและบินได้สูงมาก แต่ว่า บางคนไม่ได้สังเกตดูว่าตอนต้นของข้อบอกว่ายังไง ตอนต้นของข้อบอกว่า แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้า เอาละค่ะการรอคอยเนี่ยบางครั้งมีคนเอาไปเข้าใจผิด มีคนเอาไปบวกกับเรื่องของการหายโรค แล้วก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่หายกำลังรอพระเจ้าอยู่ถ้าพระเจ้ามีน้ำพระทัยเมื่อไหร่จะรักษา ถ้าพูดอย่างนั้นมันก็เหมือนกับการที่เราจะบอกว่ารอพระเจ้าช่วยให้ฉันรอด การหายโรคกับความรอดเป็นสิ่งที่พระเจ้าทำให้เสร็จแล้ว ในวันที่คุณอธิษฐานรับเชื่อพระเยซูคุณต้องรอไหมว่าเมื่อไหร่จะรอด ในวินาทีที่คุณอธิษฐาน คุณรับเชื่อพระเยซูคุณกล่าวออกมาด้วยปากคุณเชื่อด้วยใจคุณรอดในวินาทีนั้นเลย แต่ถามว่าณวินาทีที่คุณอธิษฐานเสร็จ ร่างกายของคุณไปโผล่ในสวรรค์เลยไหม ไม่ ร่างกายคุณยังไม่ไปโผล่ในสวรรค์แล้วคุณเชื่อได้ยังไงล่ะว่าคุณรอดแล้ว มันเป็นความมั่นใจอยู่ข้างใน เหมือนกันนะคะเรื่องของการหายโรค พระเจ้าได้ทรงกระทำให้กับเราแล้วผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน สิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วแม้ว่าร่างกายของเราจะค่อยๆรับมันเข้ามา แต่ว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องรอคอย ร่างกายเราค่อยๆปรับเข้ารับตามที่พระวจนะกล่าวไว้แต่ไม่ต้องรอแล้วเพราะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทำให้เสร็จไปแล้ว แต่จะมีบางอย่างที่เราต้องรออย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นเรื่องของงาน อธิษฐานของานจากพระเจ้า หรือบางคนอธิษฐานขอคู่ครองจากพระเจ้า นี่เป็นสิ่งที่เราต้องการจะรู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีให้กับเราเป็นยังไง รีบเร่งไม่ได้ เราไม่สามารถที่จะอธิษฐานพระเจ้าลูกอยากเจอคู่ของลูกแล้วขอพระองค์ส่งเข้ามาเลยละกันใครก็ตามที่เดินผ่านประตูนี้เข้ามาถ้าโสดอยู่ลูกเชื่อว่าเป็นคู่ของลูกไม่ได้ นั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องรอคอยเพราะว่าบางครั้งคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานในตอนนี้ เรื่องของงาน หรือว่าเรื่องของการทรงนำในการทำธุรกิจต่างๆก็เหมือนกัน นั่นเป็นสิ่งที่เรารอคอยพระเจ้าแต่การรอคอย ไม่ได้หมายความว่าเป็นการนั่งเฉยๆแล้วก็รอให้พระเจ้าเอามาโยนใส่ตักให้ บางคนมองว่ากำลังรอพระเจ้าอยู่ก็เลยไม่ทำอะไรละ รอพระเจ้าเอามาวางเอาไว้ข้างหน้าใส่พานเอามามอบให้ แต่นั่นไม่ใช่วิธีที่พระเจ้าทรงทำพระเจ้าให้เรารอคอยด้วยความเชื่อมั่น ยึดมั่นในพระคำของพระองค์และในตลอดช่วงระยะเวลาที่เรากำลังรอคอยพระองค์เราสามารถที่จะ อธิษฐานสรรเสริญพระเจ้ามีความสุขได้ เราสามารถที่จะขอบคุณพระเจ้าในช่วงเวลานั้นมีความชื่นชมยินดีมีความสุขได้ และเมื่อเรารอคอยพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จะเสริมกำลังให้เราในระหว่างที่เรารอคอยเราถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าการเดินทางในครั้งนี้กว่าจะไปรับในสิ่งที่เราอยากได้มันใช้ก้าวการเดินทางหลายวันบางทีอาจจะเป็นเดือนบางทีอาจจะเป็นปีแต่เราจะไม่อ่อนเปลี้ย ถ้าเราจะวิ่งเราจะไม่เหนื่อยล้า และแม้ว่าปัญหามันเข้ามาจนเราจะรู้สึกไม่สามารถที่จะรับต่อไปไหวแต่เราสามารถเหินไปได้ด้วยปีกของพระองค์ พระองค์จะนำเราให้บินขึ้นไปเหมือนนกอินทรีได้ แต่ทั้งหมดมาจากการรอพระเจ้าหลายคนไม่อยากรอ หลายคนอธิษฐานเสร็จลืมตาขึ้นมายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าอย่างนั้นแผนสอง มีแผนสองทันที แต่การรอพระเจ้าคืออธิษฐานแล้วเราวางใจเรามั่นใจและเรามุ่งหน้าที่จะทำอย่างอื่นเราไม่พยายามดึงเรื่องกลับเข้ามาแล้ว เราอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกอยากจะลงทุนในการทำธุรกิจบางอย่างขอพระองค์ทรงนำลูกด้วย บางครั้งเรายังไม่ได้รับการทรงนำอะไรมันยังเงียบอยู่ เราลืมตาขึ้นมา เราจะรีบตัดสินใจเลยไหมว่าเอาล่ะฉันจะทุ่มเงินตรงนี้ในการทำธุรกิจตัวนี้ละไม่รอละไม่รู้พระเจ้าไม่เห็นตอบอะไรเลย หลายครั้งเราต้องรอ หลายครั้งเราจะต้องเงียบ หลายครั้งจะต้องใช้เวลาผ่านไป บางครั้งเป็นวันบางครั้งเป็นสัปดาห์ บางครั้งเป็นเดือน แต่เมื่อคุณรอคอยและเมื่อคำตอบเข้ามาถึงคุณจะรู้ได้ว่านั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้านำเพราะว่าคุณจะมีสันติสุขในใจ สิ่งที่คุณอธิษฐานอยู่บางครั้งคุณเตรียมใจแล้วว่าจะลงมือทำแต่ว่าข้างในมันไม่มีความสุขมันไม่สงบ ทั้งๆที่ทุกอย่างมันดูเหมือนกับว่าจะเกิดผลทั้งหมดแล้วคนอื่นลงทุนด้านนี้แล้วเขาประสบความสำเร็จทั้งนั้น ยกตัวอย่าง คนไปเปิดร้านประเภทหนึ่งใครๆก็ประสบความสำเร็จมีคนมายุเราให้เราไปเปิดบ้างเราก็มีเงินพร้อม แต่พอเราจะลงเงินข้างในมันยังรู้สึกเหมือนมีอะไรสะกิดสะกิดอยู่ ให้คุณรอก่อน เพราะบางครั้งพระเจ้ากำลังบอกว่านั่นไม่ใช่ แต่ในบางครั้ง คุณไปเจองานบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันจะได้ผลเหรอ ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดผลจริงหรือเปล่า แต่ข้างในรู้สึก ลงเงินไปเลย ถึงแม้ว่าสมองคุณไปหาหนังสือมามากมายเพื่อนคุณพยายามจะบอกว่าอันนี้ใครทำก็ไม่เห็นได้ผล มันเป็นของใหม่เป็นของที่ไม่มีใครยอมรับเป็นของเก่า ไม่มีใครเขาทำกันแล้ว แต่ถ้าเกิดพระเจ้าบอกว่าใช่ คุณลงมือทำ แต่ว่ามันจะมาจากการที่คุณรอคอยพระองค์ เฝ้ารอคอยระหว่างรอคอยทำอะไรล่ะ ระหว่างรอคอย ระวังใจด้วย คุณดึงกลับเข้ามาคิดต่อไหมโอ๊ยทำยังไงดีไปหาหนังสือมาเปิดอ่านเพิ่มไปดูนู่นดูนี่เพิ่มไปหาข้อมูลเพิ่มพยายามโทรติดต่อคนนู้นคนนี้เพิ่มไม่ค่ะ ถ้าคุณอธิษฐานแล้วคุณเชื่อว่าเพื่อนคุณกับพระเจ้าของคุณใครเก่งกว่ากัน เพื่อนคุณมีประสบการณ์มาแล้วแต่พระเจ้าเห็นอนาคต คุณจะวางใจใคร เพื่อนคุณให้คำปรึกษาแต่พระเจ้าให้หนุนให้แรงหนุนให้เงินทุน ให้ความสำเร็จให้ความโปรดปรานคุณจะวางใจใครดังนั้นเมื่อคุณอธิษฐานขอ เกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองเกี่ยวกับเรื่องทางเส้นทางนำในชีวิตเกี่ยวกับการงานรับใช้ คุณวางใจรอพระองค์ และเอาเวลาที่มีอยู่สรรเสริญพระองค์ ขอบคุณพระองค์เปิดเพลงนมัสการพระองค์และที่สำคัญที่สุด แน่นอนพระเจ้าไม่ได้เรียกทุกคนมาทำงานรับใช้แบบเต็มเวลา ดังนั้นระหว่างที่คุณ ใช้ชีวิตวันๆไป พระเจ้ายังมีงานอื่นที่คุณทำอยู่ อาจจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตยังไงให้เป็นพยานกับคนอื่น หรือออกไปช่วยเหลือคนอื่นยังไงบ้าง พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อคุณแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน สิ่งทั้งปวงพระองค์จะทรงประทานมาให้ พระองค์จะเพิ่มเติมให้ ดังนั้นเมื่อคุณขอพระเจ้าแล้วว่าพระเจ้าขอทรงนำลูกในเรื่องนี้เรื่องนั้นด้วยตอนนี้ลูกวางใจพระองค์ลูกรอคอยพระองค์ ตอนนี้ลูกจะสรรเสริญขอบคุณพระองค์ตื่นขึ้นมาขอบคุณพระเจ้า ลูกเป็นแกะของพระองค์ลูกรู้จักเสียงของผู้เลี้ยง เสียงของผู้อื่นลูกจะไม่ตามไป เสียงความคิดจิตใจตัวเองลูกจะไม่ตามไปเสียงความรู้สึกของเพื่อนคำแนะนำของเพื่อนลูกจะไม่ตามไปลูกจะตามแต่เสียงของพระองค์เท่านั้นดังนั้นลูกเชื่อว่าลูกได้ยินแน่ๆลูกเชื่อว่าลูกจะตัดสินใจถูกต้องแน่ๆดังนั้นเวลานี้ลูกเชื่อและลูกวางใจพระองค์ลูกสรรเสริญพระองค์และพระองค์มีอะไรให้ลูกทำบ้างระหว่างนี้ จะให้ลูกออกไปทำอะไรบ้างให้ลูกไปช่วยเหลือใครให้ลูกโทรไปหนุนใจใครให้ลูกอธิษฐานเผื่อใครได้บ้าง ให้ลูกออกไปนำใครมาเชื่อพระองค์ได้บ้าง วางใจในงานของพระองค์ทำงานของพระองค์และงานของเราจะประสบความสำเร็จเพราะคุณเป็นคู่หูเป็นหุ้นส่วนร่วมกันกับพระเจ้าคุณคือคู่ร่วมพันธสัญญากับพระองค์ทุกสิ่งที่เป็นของคุณก็เป็นของพระองค์แล้ว ทุกสิ่งที่เป็นของพระองค์ก็เป็นของคุณด้วยคุณอยากได้พระพรจากพระองค์แต่เวลาพระองค์ขอความช่วยเหลือเราไม่ให้ คุณอยากได้การอวยพรจากพระองค์แต่พระองค์บอกว่าให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้เราไม่เชื่อฟัง เราอยากจะให้พระเจ้าทำตรงนู้นตรงนี้ให้อยากให้พระเจ้านำแต่พอพระเจ้านำเราบ้าง ให้เสียสละบางเรื่องเรากลับไม่ยอม เราต้องพิจารณาเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระองค์ด้วยว่าจะทำยังไง ที่เราจะทุ่มทั้งหมดให้พระองค์ได้ เพราะว่าพระองค์ทรงทุ่มทั้งหมดให้เราแล้วและเราไม่ได้ทุ่มเพื่อ บีบบังคับให้พระองค์ทำให้เรา แต่เป็นการทุ่มเพราะตอบแทนพระองค์เรารู้ว่าทุกสิ่งที่พระองค์สัญญาพระองค์ให้แล้ว เราจะได้รับตามนั้นแน่นอน ดังนั้นพระคัมภีร์บอกแล้วว่าเมื่อเรารอคอยพระเจ้าพระองค์จะทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงใหม่ให้เราจะบินไปเหมือนบินด้วยปีกนกอินทรีเราจะบินข้ามปัญหาต่างๆไปได้ เราจะวิ่ง และเราจะไม่เหนื่อยล้าเราจะเดินและไม่อ่อนเพลียนะคะในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่23ข้อ20บอกว่า ในทุกสิ่งซึ่งท่านกระทำในแผ่นดิน พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะทรงอำนวยพระพรแก่ท่านในทุกสิ่งซึ่งท่านกระทำในแผ่นดิน ดังนั้นคุณอยากจะทำอะไรพระองค์อวยพระพร พระองค์ดูแลคุณแน่ ตอนนี้เป็นส่วนของคุณและเป็นเวลาของคุณแล้วที่จะวางใจพระองค์รอคอยพระองค์สรรเสริญพระองค์ แล้วก็ทำตามที่พระองค์ทรงนำในแต่ละวันไปพระองค์มีแต่ละก้าวที่จะให้คุณลงมือ และเราเชื่อว่า เราจะได้เห็นผลในสิ่งที่คุณอธิษฐานทูลขอเราจะได้ยินคำพยานดีๆมาเรื่อยๆสิ่งใดที่คุณต้องการอยู่ในเวลานี้ที่คุณต้องการการทรงนำต้องการการชี้ทางคุณจะได้รับแน่นอน เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แล้วและพระองค์ไม่มุสาเอเมนไหมคะ เอเมนให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันค่ะ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ขอบคุณที่พระองค์ได้ทรงสอนให้เราได้รู้ว่าเมื่อเราได้วางใจพระองค์เรารอคอยพระองค์พระองค์จะทรงเสริมเรี่ยวแรงใหม่ให้กับเราเราจะบินไปเหมือนบินด้วยปีกของนกอินทรีเราจะวิ่งโดยที่เราจะไม่ เหนื่อยล้าเราจะเดินแล้วเราจะไม่อ่อนเปลี้ยเราทำทุกอย่างงานเหล่านั้นจะสามารถบังเกิดผลเพราะว่าพระองค์จะอำนวยพระพรให้และในระหว่างที่เรารอคอยพระองค์เรารู้ว่าเราจะอธิษฐานเราจะขอบคุณพระองค์เราจะมุ่งมั่นในการอ่านพระวจนะของพระองค์เสริมถ้อยคำของเราออกมาด้วยความเชื่อผ่านทางการพูดออกมาเราขอบคุณพระองค์ที่สิ่งต่างๆจะบังเกิดผลเป็นอันดีเพื่อที่จะเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระองค์ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่เป็นเมล็ดฝังแน่นในใจของเราทุกคนขอบคุณที่พระองค์ทรงโปรดให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงย้ำเตือนข้อความจริงนี้เอาไว้กับเราอยู่เสมอเพื่อที่เราจะสามารถดำเนินตามนั้นได้เราขอบคุณและขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน